ปีใหม่ นี่เขาจุดพลุเขาราวกันนะครับ ตอนนี้ปีใหม่แล้ว ปีเท่าไหร่นะลูก
สองห้าหกสี่
สองพันอะไรนะ
สองห้าหกสี่
เนี่ยจุดแล้วจุดแล้วจุดแล้ว
ไปไป
ว้าว ดอกเดียวครับ ดอกเดียวก็เสียวได้ฮะ ดอกเดียว โอเค ถ่ายทันป่ะ ถ่ายไม่ทันเหรอ ถ่ายทันป่ะ โอ้ background พอดีเลยโอ้ background เกศศิรี มีไหม ไม่มี
มีมี
ดอกเดียว
หนาวอ่ะ
เฮ้ยโอ้โห ดอกเดียว อ้าวเจ้าของโทรศัพท์สวัสดีปีใหม่ด้วย
ไปปีใหม่ครับ
สวัสดีครับ
พ่อขอร้อยหนึ่ง
อ้าวไปไหนอ่ะ
ปีใหม่ เดี๋ยวอวดเพื่อนๆนี่เดี๋ยว
อืม
เออดังมากเลย โอ้ของเรายังไม่หมดสี่นัดจริงๆด้วยอันนี้สามนัดแล้วเนี่ย มันโดน อันนี้หมดยังอ่ะ
ไอ้นี่มีของเล่นใหม่ เออมีของเล่นใหม่ โอ้ยพอแล้วล่ะ เหนื่อยแล้ว อ่าจุดอีกแล้ว ยิงพระจันทร์อ๊บ โอ้โห